ประวัติฟรัง ฟรังนรีกุล เกตุประภากร เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ฟรังมีพี่น้องทั้งหมด 3 คน เธอเป็นลูกสาวคนโต มีน้องชายอีก 2 คน ชื่อว่าปอน พลวิทย์ และยูโร ชวันวิทย์ ด้านประวัติการศึกษา ฟรังจบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์สีลม ภาคภาษาอังกฤษ จบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แผนการเรียนวิทย์คณิต และในปัจจุบันฟรังกำลังเรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชั้นปีที่ 5 ฟรังเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง จากการแสดงซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 2 จากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานเด่นที่เป็นที่รู้จัก เช่นเรื่องน้ำตากามเทพ ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 3 Love Song Love Series Great Men Academy สุภาพบุรุษสุดที่เลิฟ กักตัวสตอรี่ Mother Distancing และวิน 21 เด็ดใจเธอ และฟรังยังเคยแสดงภาพยนตร์ในปี 2558 ด้วยนะคะ เรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานเพลง มิวสิกวิดีโอ และแสดงคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ฟรังยังเป็นศิลปินที่เคยได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ในปี 2556 เธอได้รับรางวัล YouTip Freshie Idol Fight ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน ปี 2557 ดาราเดลี่ The Great Award ครั้งที่ 3 ดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปี ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ปี 2558 รางวัล M Thai Top Talk About 2016 บทบาทขโมยซีนที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ปี 2559 รางวัล Idol Youth เยาวชนดีเด่น และโครงการ Gen Z Gen Strong เลือกได้เลือกไม่สูบบุหรี่นักแสดงรุ่นใหม่ ฟรังเป็นศิลปินที่นอกจากจะสวย เรียนเก่ง และยังมีอุปนิสัยที่น่ารักมากๆด้วยนะคะ สามารถติดตามความน่ารักของฟรังได้จากทางช่อง YouTube เล่าให้ฟรังค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน และขอเป็นกำลังใจให้ฟรังในทุกๆเรื่องของชีวิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ